รอบรู้เรื่องยาและสุขภาพกับร้านประกายเภสัช
คุณผู้ฟังคะ การใช้ยาอย่างถูกวิธีเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เราหายจากอาการของโรคต่างๆได้เร็วขึ้น ซึ่งวิธีการใช้ยาที่ถูกต้องมีหลักการง่ายๆ ดังนี้ค่ะ 1. ใช้ยาให้ถูกคน เพราะยาบางชนิดจะใช้ได้เฉพาะเพศหรือเฉพาะวัย 2. ใช้ยาให้ถูกโรค พิจารณาว่ายามีสรรพคุณในการรักษาหรือบรรเทาอาการของโรคที่เป็นอยู่ได้หรือไม่ 3. ใช้ยาให้ถูกขนาด โดยใช้ยาให้มีขนาดที่ถูกต้องตามขนาดน้ำหนักตัวของผู้ใช้ 4. ใช้ยาให้ถูกเวลา เช่น ยาบางชนิดต้องรับประทานก่อนนอน บางชนิดต้องรับประทานก่อนอาหาร หรือบางชนิดต้องรับประทานหลังอาหารค่ะ 5. ใช้ยาให้ถูกวิธี เนื่องจากยามีหลายประเภท หากใช้ผิดวิธีจะทำให้การใช้ยาไม่ได้ผล และอาจเกิดอันตรายขึ้นได้ค่ะ และควรใช้ยาให้ครบระยะเวลาที่กำหนดของยาแต่ละชนิด แม้อาการจะดีขึ้นแล้ว แต่ยังไม่หายขาด การหยุดยาอาจทำให้เกิดโรคขึ้นได้อีก ดังนั้นจึงควรรับประทานให้ครบจำนวนที่แพทย์สั่งนะคะ
เพื่อสุขภาพที่ดีกว่าใช้ยาเท่าที่จำเป็น จากร้านยาประกายเภสัชร้านยาโดยเภสัชกร